สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ วันนี้วันพระนะคะ ย่าหนิงก็เก็บดอกไม้บูชาพระเช่นเดิมนะคะ ก็มาเดินดูสวนทุเรียนก่อน ฝนหยุดแล้วค่ะ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วค่ะ โอ้มะขามน้อย นี่ เก็บมะขามน้อยนะคะ ไปทำน้ำพริกโอ้ทำน้ำพริกหวานกิน นี่นะคะโอ้ นี่มะขามน้อย น่ากินมากเลย นี่นะคะ เราก็จะไปทำน้ำพริกมะขามอ่าน้ำพริก น้ำพริกหวานนะคะ น้ำพริกหวาน กินกับมะขามน้อย โอ้ นี่ น่ากินจังเลย โอ้โหพูดแล้วก็น้ำลายไหลนะคะไอตี โอ้โห เก็บมะขามน้อยก่อน เอาไปกินกับ น้ำพริกหวาน ทำน้ำพริกหวานจ้ำกิน นี่ โอ้โห นี่นะคะ มาชมสวนก่อนนะคะ ไปอยู่จำปาดงนานนะคะ รกมากเลยนะคะ โอ้ยมื้อพรุ่งนี้จะได้ดายหญ้าแถวนี้ รกมากเลย ทุเรียนนะคะ นู้นทุเรียน โตวันโตคืนนะคะ ทุเรียนได้น้ำฝน โตวันโตคืนเลย สวยขึ้นทันที โอ้ย รกแถเนาะ จะต้องได้ยายดายหญ้าแถวนี้แล้ว โอ้ ต้นนี้ก็ โตขึ้นเหมือนกัน โอ้ ต้นนี้ยังโตเร็ว นี่ ต้นนี้ก็โตเร็วเหมือนกันนะคะ ใบเขียวเลย อย่างที่บ้านป่าไม้ โตขึ้นโตขึ้นแล้ว เอ้นี่ น้ำฝน ถูกน้ำฝน ไม่เหมือนกับน้ำลดนะ น้ำฝนจะโตเร็วมากนะคะ น้ำลดจะโตช้าเนาะ น้ำฝนมันก็เย็นนะคะ นี่นะคะ เอามาชมสวน ทุเรียนมาชมสวน หลังบ้านก่อนนะคะ โอ้ย ปีกล้วยปีนั้นยังไม่ตัดเลย ยาวแล้ว ไปหาอะไรมาเกาะปีกล้วยก่อน จากอยู่ทางใดเกี่ยว เกี่ยวแล้วจะทำเกี่ยวไว้นะคะ ทำเกี่ยวไว้เกาะปี เฉพาะเกาะปีนะคะ กล้วยจะต้องได้เกาะปีออก ถ้าไม่เกาะปีออกนะคะ กล้วยมันก็จะนานโต ถ้าเราเกาะปี กล้วยก็จะ โตเร็ว มันไม่ได้เลี้ยงปีมัน ถ้าไม่งั้นก็เลี้ยงปี ก็นานโต ไม่รู้ข่อยเอาไว้ทางใดแล้ว เกี่ยวเกาะ มะพร้าวก็โตเร็วโตเร็วนี่นะคะ โตเลยมะพร้าวก็โอ้ต้นนั้นไปดูก่อน มะพร้าวต้นนั้นเป็น ดอกหรือยังเนาะ เมื่อไหร่จะได้กินเนาะ อ้าว อันนี้ก็ ขึ้นหญ้าก็เต็มเลย เกาะมะม่วง โอ้เกาะไอ ต้นมะละกอ ต้องได้เอาออกขยายแล้วต้นมะละกอ อืม ใส่ละไม้ปีกล้วยข่อย นี่ทุเรียนต้นนี้ จะได้กินก่อนเพื่อนอยู่แล้วทุเรียนต้นนี้ ฉีดฮอร์โมนให้ด้วย เริ่มโตแล้ว อีกไม่นานเราสองสองปีก็คงจะเห็นลูกเห็นผลเนาะ อ๋อสวนมะพร้าวนะคะยังไม่เป็นดอกเลย โอ้ยขอจีหา ไอ้นี่มาลดเอามา โอ้ยดาย่าโอ้โห รกแทบจะเข้าไม่ได้เลย อ๋อเห็นละอยู่ตรงนี้เอง อ่าเกี่ยวเกาะโอ้ยหญ้าแถวนี้รกจนเข้าไม่ได้เลย ถอยก่อนนะคะถอยก่อน โอ้ยพริกก็เป็นหมากแล้วคุณ โอ้ยพริกก็นู่น แต่เข้าไม่ได้ตอนนี้มันรกมากต้องถอยก่อนนะคะ โอ้โห อยากจะดูว่ามะพร้าวเป็นดอกหรือยังยังไม่เป็น เอ๊ะมะพร้าวทำไมถึงไม่เป็นดอกง่ายเนาะโอ้ยตัวนั้น อากมะเขือคายโอ้โหจะต้องได้เอามะเขือ คายมะเขือเอิกไปตำมะละกอพรุ่งนี้ โอ้โห อะไรก็สมบูรณ์หมดนะคะเป็นดินดินที่ภูเขานะคะดินบ้านเรานะคะมันจะเป็นดินดำดินภูเขานะคะปลูกอะไรอะไรก็ดีหมดไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะธรรมชาติเลยนะคะ ค่ะแต่ว่าเราก็มีฝุ่นอยู่ค่ะเล็กน้อยนะคะอุ้ยเรามาดูนะคะนี่ต้นแย่ๆนะคะต้นแย่ๆก็สวยเหมือนกันนะคะโอ้โห แย่ๆงวดนี้จะให้หวยหรือเปล่าเนาะ แย่ๆที่หน้าบ้านให้หวยนะคะ ข้างหลังบ้านนี่ยังไม่เห็นเลย โอ้ จะเป็นตัวไหนเนาะงวดตะกี้นี้ก็โอ้โหนะคะ อืม ถูกทุกงวดแต่ดูไม่เป็นนะคะ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่นะคะ ก็ทุกงวดแต่เราเอาไม่เป็นนะคะ งวดนี้นะคะนี่นะคะ เราเอาไม่เป็นนะคะเราดูไม่ชัดนะคะ เราก็เลยแปลไม่ค่อยถูกนะคะ แต่ปกติแล้วนะคะ บอกอยู่ย่าบอกอยู่ ว่า เหมือนเลขห้าจริงๆงวดนี้ดูนะคะ เอฟ ซี ดูนะคะ เอฟ ซี ดูเอานะคะ ดูเอาเลยนะคะ ค่ะ นี่คือต้นเงาะนะคะ ต้นเงาะยา โอ้ยว่านอันนี้ว่าจะออกไปออกไปปลูกข้างนอก ว่านซนว่าจะเอาไปปลูกข้างนอกว่านพับผึ่งโอ้โหใช้นวด ปวดดีนะ นะคะ โอเคนะคะ โอ้โห น้ำที่ให้ อ่านี่ โอ้ ยุงชุมเหลือเกินตรงนี้ออกก่อน ออกก่อนออกก่อนยุงชุม เดี๋ยวจะไปทำน้ำพริก เอาไปทำน้ำพริกกินกับมะขามน้อยก่อน น้ำพริกหวานก่อนนะคะ ดูสิคะไอ้ต้น มะพร้าวนะคะ ต้นมะพร้าว ก็โอ้โหนะคะ โตเร็วมากเลยมะพร้าวไฟนะคะนี่นะคะ เป็นมะพร้าวไฟมะพร้าวเหลืองนะคะ ค่ะก็ปลูกได้รวดเร็วมากโตรวดเร็วมากเลย เพราะถูกน้ำนะคะ นี่ อ้าวคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ วันนี้นะคะท้องฟ้าโปร่งใสมากเลยนะคะ อ่าโปร่งใสมากเลยไม่มีฝนแล้วนะคะฝนไปแล้วนะคะค่ะฝนไปแล้วเห็นแต่ท้องฟ้าโล่งหมดเลยนะคะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ